สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับรายการ Panzer Tank World War II Th Studio นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง รถถังคันแรกของโลกกันเลยก็ว่าได้นะครับ โอเค มันก็คือชื่อว่า Mark 1 นั่นเอง โอเค ติดตามมาเลยครับ รถถังที่ถูกคิดค้นโดยอังกฤษนะครับ และปรากฏตัวครั้งแรกในสนามรบเมื่อ เดือนกันยายน คศ 1916 นะครับ เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 1 ทางตะวันตกทั้งสองครั้งยังคงใช้การรบแบบหลบในสนามเพราะปืนกลและการกั้นลวดหนามใช้ในการแนวป้องกันนะครับ ดังนั้นเมื่อสงครามหยุดลงแล้ว ทางอังกฤษต้องการหาอาวุธใหม่ ในการทำลายแนวลวดหนามข้ามผ่านสนามเพลาะและป้องกันปืนกลได้ดี อาวุธนี้ ส่งผลให้เกิดรถถังขึ้นมา เมื่อทางอังกฤษพัฒนารถถังได้พวกเขาบอกว่ามันเป็นอุปกรณ์สำคัญในการขนย้ายน้ำแบบเป็นกลลวง ในการขนย้ายน้ำเพื่อปกปิดความจริงนะครับ เนื่องจากรูปร่างของมันนะครับ อังกฤษก็ได้ขนานนามว่ารถถังและใช้ชื่อนี้มันถึงปัจจุบันนี้นะครับ รถถังคันแรกนะครับ ถูกส่งเข้าสู่โลกในชื่อของ Mark 1 มันมีน้ำหนักถึง 28 ตันนั่นเอง และมีเกราะหนาเพียง 12 มิลลิเมตรถือว่าบางมากในสมัยนั้นในสมัยนั้นคือว่าหนามาก ปืนกลเจาะไม่เข้า แต่ว่าในสมัยนี้คือบางมาก ทำความเร็วได้เพียง 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันติดอาวุธปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร 4 กระบอก และปืนใหญ่ 6 กระบอก และปืนใหญ่ 6 PD 2 กระบอก มีเพียงแค่ 50 คันของ Mark 1 เท่านั้นที่ได้เข้าสู่สมรภูมิรบ โอเค ในเดือนพฤศจิกายน คศ 1917 ทางอังกฤษส่งMark 1 460 คันของใน Mark 1 ตระกูล S นะครับ ในสนามรบที่ แคมเบรีย นี่คือการรบของรถถังที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ในแนว หน้าของเยอรมันก็ย่อยยับไปอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ โอเค รถถังตระกูลมาร์กนะครับ เป็นเพียงยานเกราะที่มีล้อตีนตะขาบเป็นปืนกลหรือปืนเล็กที่ติดตั้งด้านหน้า เพราะขาดป้อมปืนที่หมุนได้นะครับ พวกมันเหมือนกับบังเกอร์เคลื่อนที่ได้นั่นเอง และไม่มีส่วนด้านข้าง เครื่องยนต์เสียงดังมากนะครับ และลำบากมากคือไม่มีระบบการสะเทือน มันถูกออกแบบมาอย่างง่ายๆโดยไม่มีกลไกยุ่งยากอะไรเลย นะครับ การปรากฏตัวของรถถังชิ้นนี้นะครับ รถถังคันนี้นะครับ สร้างความตกใจให้หลายประเทศ และทำให้พวกเขาเริ่มพัฒนารถถังด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามสงครามครั้งที่ 1 ก็สิ้นสุดลงนะครับ ปัจจุบันนะครับรถถังก็ไม่ได้ปฏิบัติการอย่างเพียงลำพังนะครับ พวกมันรวมตัวกันซึ่งเป็นหน่วยจะมีทหารราบคอยสนับสนุนนะครับ ทหารเหล่านั้นจะทำงานร่วมกับรถสายพานลำเลียงพลนะครับ หรือยานเกราะพาหนะต่อสู้ทหารราบ รถถังนะครับยังถูกร่วมกับการสอดแนมนะครับ กับการโจมตีภาคพื้นดินและทางอากาศอีกด้วย เนื่องจากนะครับความสามารถและความหลากประโยชน์ของมันนะครับ มันถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญของกองทัพยุคใหม่นะครับ อย่างไรก็ตาม สงครามนอกกรอบก็ได้นำข้อสงสัยมาสู่พลยานเกราะนะครับ การพัฒนาและการวิจัยรถถังปัจจุบันนะครับ พยายามให้รถถังเผชิญหน้ากับความท้าทายในศตวรรษที่ 21 นั่นเอง ก็จะมีความท้าทายมาเรื่อยๆนะครับ การระบบฟิสิกส์ต่างๆนะครับ ก็จบไปแล้วครับกับรถถังคันแรกของโลกนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย